ผักพื้นบ้านทานแล้วป้องกันโรคมะเร็ง บักแข้งครับ ภาษาอีสานเรียกบักแข้ง หรือที่คนไทยเรียกว่ามะแว้งหรือมะเขือพวง มะเขือพวง ลูกเล็กๆครับ ลูกเล็กประมาณสักเซนหนึ่งครับ ไดอะมิเตอร์สักเซนหนึ่ง ซึ่งบักแข้งหรือมะเขือพวงนี่แหละครับ ถือว่าเป็นอาหาร เขาเรียกว่าอาหารประจำครัวเรือนของคนอีสานเลย ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าคนเฒ่าคนแก่ อายุจะยืนครับ ท่านจะมีสุขภาพที่ดี ไม่ค่อยเป็นมะเร็ง ซึ่งมะเร็งก็ถือว่าเป็นโรคที่คนไทยเสียชีวิตครับ เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในลำดับต้นๆเลยของคนไทย นั้นวันนี้ถือโอกาสเก็บคลิปครับ เก็บคลิปบักแข้งครับ บักแข้งหรือมะเขือพวงครับ มาฝากเพื่อนๆเลย ปลูกง่ายครับ ปลูกง่าย ปลูกไว้ข้างบ้าน ข้างคอกข้างสวนได้หมดครับ เขาจะออกลูกทั้งปี หน้าแล้งก็อาจจะพวงเล็กหน่อยครับ แต่ก็สามารถที่จะเอาไปทานได้ครับ ทานตั้งแต่ทานสดเลย ระยะที่เขายังไม่แก่ดี ทานสดๆครับ กับน้ำพริก กับลาบปลาดุก ลาบปลาดุกปนปลาดุกปนปลาช่อนปนปลาเข็งปลาหมอได้หมดเลย นอกจากจะอุดมไปด้วยวิตามินครับ วิตามินแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์สำหรับร่างกาย ก็ยังช่วยในเรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคมะเร็ง แนะนำให้ปลูกครับและก็ทาน ทานเป็นผักประจำบ้านครับ จะช่วยสร้างสุขภาพที่ดี ซึ่งที่คอกไม้สักฟาร์มจะมีครบหมดครับ มีครบหมดเลย ในคลิปนี้ก็ถือโอกาสเน้นมะเขือพวงครับ เน้นมะเขือพวงหรือบักแข้งนี่แหละครับ มาฝากเพื่อนๆครับหลายๆท่านอาจจะมองข้ามครับ มองข้าม หันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ครับ สุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะคนเลี้ยงวัวครับ คนเลี้ยงวัวอย่างเรา ความสุขสุขภาพที่ดีจะต้องไปคู่กัน ทานมะเขือพวงบักแข้งเป็นประจำ สร้างสุขสร้างสมบูรณ์ให้กับร่างกาย ป้องกันโรคมะเร็ง
เอาเอาค่าเฮ็ดอีกเป็นร้อยสองร้อยค่าเฮ็ดสองสามร้อยพุ่นเด้เฮ็ดง่ายนะเราเอาเออของหนูไว้ผูกของ <laughs> หนูก็เลยว่าเอาอันนี้มันจั่งงาม อันนี้มันมันบอบบางผิวมันบ่แข็งบางคนเพิ่นเฮ็ดเป็นบุ๋มใหญ่ใหญ่แต่ว่าค่าเฮ็ดมันแพงอยู่